รู้จักครับ
รู้จักค่ะ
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 รู้จักครับ รู้จักครับ
รู้จักค่ะ
งานเกษตรแฟร์ซึ่งมีการจัดงานทั้งในพื้นที่จัดงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน และในระบบออนไลน์ kasetfair.ku.ac.th มีคนเข้ามาเยี่ยมชมนับแสนคน อีกหนึ่งความสุขของประชาชน นั่นคือการได้มาเห็นทั้งนวัตกรรมจากงานวิจัย มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีความรู้ และการสาธิตการฝึกอบรมให้กับผู้ประกอบการ เกษตรกร และบุคคลทั่วไปที่สนใจในทุกมิติ ซึ่งนับว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของอาจารย์ นิสิต และบุคลากร ที่หยิบยกผลงานวิจัย นวัตกรรมที่คิดค้นขึ้น เพื่อตอบโจทย์สังคม และช่วยเหลือประชาชนในมิติต่างๆ ออกเผยแพร่
งานเกษตรแฟร์อยู่คู่กับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตั้งแต่แรกๆของการก่อตั้งมหาวิทยาลัย วัตถุประสงค์จริงๆคงต้องการนำ ผลผลิตของนิสิตของอาจารย์จากงานวิจัยในสมัยนั้นมาโชว์มาแสดงแล้วก็มาจำหน่ายให้กับประชาชนโดยทั่วๆไป เพราะสมัยนั้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับกระทรวงเกษตรคือหน่วยงานเดียวกันที่นี่เรียกว่าเกษตรกลางบางเขน ซึ่งก็ร่วมกันทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยทั้ง นิสิตด้วยแล้วก็ทั้งบุคลากรที่อยู่ในเกษตรกลางบางเขนนะก็เริ่มมาอย่างนั้น แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ อย่างมากจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะเสด็จมาทรงเปิดงาน แล้วก็มีบางช่วงก็ต่อเนื่องมาถึง ในหลวงรัชกาลที่10ซึ่งก็ได้มาเสด็จมาทรงเปิดงานบางครั้ง
งานเกษตรแฟร์คืองานที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบการก่อตั้งมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2486 นับเป็นมหกรรมการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคม และต้นเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ต้นกำเนิดของการจัดงานมาจากการริเริ่มของหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในขณะนั้น เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความสนใจต่อการเกษตร และเพื่อต้องการเผยแพร่ผลงานความก้าวหน้าทางวิชาการเกษตรสาขาต่างๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมกับการนำผลิตผลทางการเกษตรออกจำหน่าย จึงร่วมมือกับกระทรวงเกษตราธิการ จัดงานขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 และ 4 มกราคม พ.ศ. 2491 ในชื่องานตลาดนัดเกษตรกลางบางเขน เน้นจัดแสดงผลิตภัณฑ์และองค์ความรู้ของนิสิต เช่น การปลูกพืชพันธุ์ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ผลจากความสำเร็จครั้งนี้ทำให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดงานขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปี พ.ศ. 2495 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นงานประจำปีเกษตรกลางบางเขน และต่อมาในปี พ.ศ. 2496 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นงานวันเกษตร ในปี พ.ศ. 2508 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดงานวันเกษตร โดยเปลี่ยนชื่องานเป็นงานวันเกษตรแห่งชาติ หรืองานแสดงกิจกรรมทางเกษตร และชื่องานเกษตรแฟร์ เริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2532
ส่วนในปัจจุบันนั้นด้วยนโยบายที่อยากจะเห็นงานเกษตรแฟร์เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กอย่างแท้จริง ก็พยายามที่จะให้เด็กมา involve มามีส่วนร่วมกับการจัดงานเกษตรแฟร์ซึ่งไม่ใช่เฉพาะ งานขายอย่างเดียว แล้วก็ เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องความเป็นนานาชาติ นะครับ เราเริ่มมีการประชุมนานาชาติซ้อนอยู่ในงานเกษตรแฟร์ด้วย ในขณะเดียวกันก็ให้หน่วยงานองค์การต่างประเทศ มาจัดแสดงสินค้าที่ประเทศไทย เพราะอยากให้งานเกษตรแฟร์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของการเกษตรนานาชาติสำหรับในอนาคตผมมองว่า จะทำงานเกษตรแฟร์ให้แน่นอนมีความเป็นนานาชาติมากขึ้น เป็นจุดหมายการท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของโลกในซีซั่นนั้นๆ ซึ่งพูดง่ายๆว่าเดือนกุมภาคนจะต้องนึกถึงงานเกษตรแฟร์ที่ประเทศไทยว่าเป็นงานระดับโลกที่เป็นแฟร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ก็จะพยายามที่จะยกระดับสินค้าของประเทศไทย ให้กลายเป็นสินค้านานาชาติผ่านการอบรมถ่ายทอดความรู้ผ่านการให้ความรู้ต่างๆ คิดว่าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีมาตรฐานขึ้นเรื่อยๆ แล้วเป็นมีชื่อเสียงในระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือคิดว่าในอนาคตจะเป็นอย่างนั้น
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ เพื่อยกระดับความรู้ นวัตกรรม ผ่านสินค้าและบริการคุณภาพ ควบคู่กับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ขับเคลื่อนโครงการนำร่องเชิงนโยบายการบูรณาการ ให้เป็นส่วนหนึ่งของกรอบแนวคิด K-Universe เปลี่ยนแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใหม่ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีแบบมีส่วนร่วม ให้กับผู้เข้าเยี่ยมชมกิจกรรม ยกระดับเกษตรแฟร์ให้เป็นศูนย์กลางสินค้าเกษตรอาหารและอุตสาหกรรมเกษตรที่มีคุณภาพในระดับนานาชาติ พร้อมประกาศแสดงความมุ่งมั่นที่จะทำให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality ในปี 2035 และตอกย้ำการเป็นต้นแบบสังคมใส่ใจ ช่วยลดโลกร้อนแบบ zero carbon สมความเป็นเกษตรศาสตร์ ศาสตร์แห่งแผ่นดิน และขยายสู่ความเป็นเกษตรแฟร์ระดับนานาชาติ
เกษตรแฟร์